คลิปนี้นะครับมี Altis นะฮะตัว Hybrid รองท็อปเข้ามาใหม่ครับผมเป็นตัว 1.8 มิตรปี 20 สีบรอนซ์เงิน รถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าปรับสภาพใดๆเลยนะครับนี่คือสภาพแรกรับนะฮะถือว่าสวยสมบูรณ์นะฮะเบาะหนังอาจจะย่นไปนิดนึงเดี๋ยวไปปรับสภาพแล้วก็สปาให้อีกทีหนึ่งนะฮะฝั่งคนขับเนี่ยได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction จอกลางกล้องถอยมีให้ครบเลยนะครับผมมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยนะฮะเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบเลยคันนี้ผมบอกได้ถือว่าออปชั่นเพียงพอต่อการใช้งานนะฮะราคาเพียง 559,000 ครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,500 บาทนะฮะใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมว่ารถคันนี้เป็นยังไงน่าใช้ไหมคุ้มไหมนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวผมพาชมพาเช็คอย่างละเอียดเหมือนพาทุกคนเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะฮะห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับเป็นตัว Altis Hybrid นะฮะเป็นรุ่น 1.8 Hybrid ตัว Mid รองท็อปปี 2020 เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้นี่เองนะฮะสภาพแรกรับเลยรถยังไม่ได้ผ่านการเอาไปล้างน้ำหรือว่าปรับสภาพเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมนะครับพร้อมกันเลยกับผมเลยว่าสภาพแรกรับตัวรถเป็นยังไงนะฮะก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดเยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้พาชมพร้อมกันเลยเหมือนทุกคนได้เข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์กันเลยนะครับผม สำหรับรถคันนี้ผ่านการใช้งานไปแล้วประมาณ 90,000 โลนะฮะเลขไมล์ 90,000 โลถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะนะครับผมราคาก็ลงจากป้ายแดงเนี่ย จะเกือบ 50% แล้วตอนนี้เหลือเพียง 559,000 ฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณนะครับ 9,500 บาทเท่านั้นครับผม มาเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะครับภายนอกภายในแล้วก็ห้องเครื่องกันอย่างละเอียดกันเลยนะครับผม มาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับผมตัวด้านหน้าเนี่ย ชุดไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ daytime นะฮะได้เป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะครับไฟเลี้ยว built-in อยู่ในโคมเดียวกันนะฮะสภาพโคมไฟฝั่งนี้สวยสายสมบูรณ์นะฮะแล้วก็ตัวรองท็อปจะมีเส้นสายสีฟ้าแบบนี้มาด้วยนะครับก็บ่งบอกครับว่าเป็นรถนะฮะระบบไฟฟ้าไฮบริดนะฮะ นะครับด้วยความที่ตัวรถเข้ามาใหม่สังเกตกรอบป้ายทะเบียนนะถ้ารถเข้าใหม่ของเพชรยนต์ถ้ายังไม่ได้ล้างเนี่ยกรอบป้ายจะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์นะฮะคือสังเกตง่ายๆเลยนะครับผมกระจังหน้านะสภาพสวยเลยเป็นสีดำ อาจจะมีเลอะๆไปบ้างนะครับแต่ว่านะตามสภาพรถเข้าใหม่ครับ ไฟหน้าฝั่งนี้สภาพสวยสายสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆ ฝากระโปรงเส้นสายเช็คแล้วเหลี่ยมสันคมสวยชัดนะครับไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มอาจจะมีรอยเก็บงานสะเก็ดหินเล็กน้อยตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดกันให้อีกทีหนึ่งนะฮะไม่ต้องห่วงรถขายที่เราขายรถที่ปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับผมเนี่ยครับสังเกตง่ายๆเนี่ยพวก การเขียนพวกเนี้ย เขายังไม่ได้ลบออกเลยนะครับผมนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆเลยนะฮะสดๆร้อนๆพามาชมพร้อมกันเลยนะครับแบบไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนนะใครดูคลิปนี้ใครหาอยู่นะครับ คลิปนี้ผมมีคำตอบให้แน่นอนนะฮะแล้วก็ชัดเจนแบบตรงไปตรงมาแน่นอนครับไม่มีการกักข้อมูลนะฮะ มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะฮะล้อแม็กด้านหน้าฝั่งขวาก็สภาพสวยนะฮะเป็นแม็กอัลลอยขอบ 16 นิ้ว จะได้ในส่วนของระบบดิสเบรก4ล้อ ส่วนตัวยางเป็นของดันลอปยางปี 2022 นะฮะแต่ว่าเริ่มแตกลายงานแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ก่อนส่งมอบนะครับ สำหรับภายในนะอาจจะเลอะไปบ้างนะครับแต่ว่าเนี่ยพวกนี้จะเป็นเดิมนะสังเกตตรง mark สีตรงนี้จะมีทุกคันเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นเดิมๆจะมี mark สีอยู่ครบ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีตัวโลโก้สัญลักษณ์ไฮบริดนะฮะก็เป็นเครื่อง 1,800 ซีซีนะฮะกับตัวไฟฟ้าก็ประหยัดน้ำมันนะครับกระจกมองข้างนะฮะมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้า รู้สึกว่าตัวรองท็อปเนี่ยจะได้ปรับไฟฟ้าออโต้ด้วยนะครับเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยกระจกก็จะพับเข้าแล้วก็กางออกแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับผมส่วนมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมกุญแจ Smart Entry ครับ กุญแจพกในไว้ในกระเป๋ากางเกงได้เลยครับเวลาเราล็อกรถเนี่ย เราแตะแถบนี้เบาๆรถจะล็อกอัตโนมัติครับแต่ถ้าต้องการปลดล็อกรถเอามือล้วงแบบนี้นะครับรถจะปลดล็อกอัตโนมัติเลยแต่ว่ากุญแจต้องอยู่ในรัศมีหรือว่าอยู่ในกระเป๋ากางเกงเรานะครับ มาเข้ามาดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะครับ ภายในจะได้เป็นโทนสีดำนะฮะเบาะหนังสีดำครับเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะฮะโอบกระชับได้ค่อนข้างดีฝั่งคนขับเนี่ยจะได้ปรับไฟฟ้านะฮะแต่ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้ายังไม่ปรับไฟฟ้านะครับ เบาะเช็คแล้วก็โดยรวมสภาพสวยอาจจะมีย่นๆไปบ้างตามการใช้งานแต่เดี๋ยวตรงนี้อาจจะมีการถอดเบาะแล้วก็ไปหนุนเพิ่มนะครับเพื่อให้รถเนี่ย สวยแล้วก็พร้อมใช้มากยิ่งขึ้นนะครับผมที่วางแขนนะฮะสภาพก็ยังโอเคอยู่นะก็ผ่านการใช้งานมาบ้างมันก็มีย่นๆเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวดูแลให้ก่อนส่งมอบอีกทีนึงนะครับ สำหรับภายในเนี่ยดูคอนโซลด้านหน้าก็สีดำสนิทครับไม่ได้มีสีซีดจางจากการแบบว่าเอารถไปจอดทิ้งตากแดดใดๆมานะฮะในส่วนของระบบต่างๆเนี่ยก็จะได้ไฟหน้าเนี่ยสูงต่ำอัตโนมัตินะครับแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยมันเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้าอยู่นะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะฮะก็รับสายวางสายได้นะครับปรับระบบเครื่องเสียงได้นะฮะตรงนี้ปรับเครื่องเสียงได้นะฮะก็ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นอาการประจำรุ่นอยู่แล้วนะครับพวงมาลัยลอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูแลแล้วก็หุ้มให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าต้องบอกไว้เลยว่าถ้าเป็น Altis เนี่ยหุ้มแทบทุกคันถ้าเป็นโฉมนี้นะพวงมาลัยมันมักจะชอบลอก ปุ่ม push start จะอยู่หลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ นี่ตอนนี้ผมสตาร์ทไปแล้วนะเสียงนิ่งมาก เพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้ามันก็เลยเสียงนิ่งนะครับ ไมล์ 96,000 ครับผมนะฮะมีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับมั่นใจได้การ service การ maintenance ที่ผ่านมาถึงแน่นอนครับ ส่วนตัวหน้าจอนะฮะเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะมีกล้องถอยให้ เวลาเข้าเกียร์ถอยมีเส้นสายการกะระยะแบบนี้ให้ครับนะตอนนี้ระบบตัดเป็นเครื่องยนต์แล้วนะครับ ก็กำลังชาร์จ ตัวระบบไฟฟ้าต่อนะฮะพวกนี้ก็สามารถดูระบบต่างๆได้นะครับ ก็ใช้งาน ไม่ยากนะเนี่ยครับพวกข้อมูลรถดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ข้อมูลการเดินทางพลังงานต่างๆ การชาร์จแบตครับนะพวกนี้ก็ใช้งานปกติครับ ส่วนตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอลปรับออโต้ได้นะครับนี่ใช้งานง่ายครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับตัว drive mode นะตรงนี้ก็อาจจะมี Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ แล้วก็ในส่วนของ EV Mode ก็คือใช้ระบบไฟฟ้าล้วนเลยนะแต่ต้องมีไฟฟ้าที่ เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าตอนนี้อาจจะยังใช้ไม่ได้เพราะว่าไฟฟ้าตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะฮะ แล้วก็เบรก ตัวเกียร์เนี่ยก็เนี่ยครับเป็น eCVT นะฮะมาพร้อมกับเบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าให้ครบแล้วนะครับผม ส่วนตัวเนี้ยจะมี wireless charger มาให้ไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ตรงนี้นะฮะก็ถือว่าออปชันภายในก็จัดมาให้ครบถ้วนนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานนะกับตัวรองท็อปคันนี้นะครับผม นะครับดูตามประตูนะฮะสภาพสวยเดิมเลยไม่มีช้ำครับผมเนี่ยสังเกตที่วางแขนต่างๆ สภาพสวยนะไม่มีช้ำกระจกเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้ 4 บานเลย มีเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดูตามโครงสร้างตัวรถเนี่ยครับ ไม่มีรอยไขรอยแกะ อันนี้คือเดิมๆเลย mark สีอยู่ครบ เม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบ แป้นเบรกคันเร่ง ไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยช้ำนะครับหัวน็อตยังคมยังสวย สติกเกอร์เดิมนะฮะน็อตยังคมยังสวย ไม่มีรอยไขรอยแกะนะครับ ประตูเดิมครับ ไม่ได้มีการแกะซ่อมทำทรงทำสีนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมนะฮะพาไปเช็คกันเรื่อยๆเลยรอบคันเลยนะครับผม จะได้เห็นถึงรายละเอียดแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมา ไม่มีการกักข้อมูลนะฮะ เหมือนเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินชม นะฮะ ด้านหลังนะฮะเบาะสภาพสวยดีครับ ไม่มีตึงไม่มีฉีกไม่มีขาดนะสภาพโดยรวมยังดี คันนี้ผมสันนิษฐานน่าจะเป็นแบบ รถผู้บริหารใช้ เพราะว่าสังเกตที่อะไรนะครับเบาะตรงนี้มันยังตึงอยู่ แต่สังเกตตรงนี้มันจะมีรอยย่นนิดนึง มีรอยการนั่ง เพราะว่าเป็นแบบผู้บริหารเขาน่าจะนั่งฝั่งนี้ครับ ขึ้นฝั่งนี้แล้วก็ผมว่าน่าจะนั่งเฉพาะฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งนี้นะ ส่วนใหญ่ที่โดนใช้งานนะครับผมนะสันนิษฐานประมาณนี้นะดูง่ายๆครับบางทีแบบด้วยประสบการณ์เนี่ยคือการดูรถเนี่ยมัน คือถ้าอยู่กับรถนานเนี่ยมันจะรู้อยู่แล้วนะครับเนี่ยมีที่วางแขนวางแก้วให้นะครับ แล้วก็ช่องแอร์แถว 2 มีให้เรียบร้อยนะครับ เพดานตัวรถ ถือว่าสะอาดนะฮะใครอยากได้รถ clean ไม่อยากมีรอยสักยันต์ก็คันนี้ครับนะไม่มีรอยสักยันต์เลย นะฮะแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำนะฮะสังเกตจุดสติกเกอร์ตรงนี้ นะจะต้องมีนะครับเป็นสติกเกอร์แบบว่าตัวการล็อกเด็กออกเนี่ยตรงนี้มันจะเปิดจากภายนอกไม่ได้ ตอบโจทย์นะเวลาแบบใช้เป็นรถครอบครัวนะครับ แล้วก็ส่วนซอกด้านหลังน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะครับไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสีมาร์คสีอยู่ครบนะฮะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฝั่งขวานะเช็คแล้วสภาพสวยเดิมนะฮะไม่ได้มีการชนหนักหรือว่าไปเปลี่ยนประตูมานะฮะมาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ 2 จุดกล้องถอยมีให้ครับไฟเบรก LED สภาพสวยใสสมบูรณ์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ไม่ได้มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ โคมไฟเบรกด้านหลังนะครับสภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่ารอยแตกงาแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เป็นไฟเบรกแท้เดิมโรงงานนะเดี๋ยวผมเช็คให้ดูให้ เดี๋ยวผมจะเดินเช็คด้านหลังให้ดูว่าเป็นของ part เดิมโรงงานหรือเปล่า นะครับพวกนี้ก็จะเป็นไฟของไทโคยโตะนะแต่ว่าตรงนี้มันจะไม่ได้เขียนยี่ห้อไว้มันจะไม่ได้เขียนยี่ห้อไว้เหมือนคือมันจะอยู่ด้านในสำหรับตัวยี่ห้อไทโคยโตะนะครับ แล้วก็ดูเนี่ยพวกรางน้ำ อาร์คเดิมโรงงานนะฮะเรียงตัวครบนะครับเนี่ยมันจะเขียนตรงนี้ไทโคยโตะนะครับแล้วก็น็อต ไม่มีรอยไขรอยแกะ ฝากระโปรงด้านหลังเดิมครับไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะไขนะครับ เนี่ยสังเกตน็อตไม่มีรอยไขแกะ นะฮะไทโคยโตะไฟเบรกแท้เดิมโรงงานนะฮะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการซ่อมมานะครับท้ายก็เช็คแล้วนะฮะสวยไม่มีชนไม่มีกระแทกไม่มีเปลี่ยนฝาท้ายนะฮะหรือว่าแกะซ่อมฝาท้าย ฝั่งนี้ก็แถบนี้สังเกตสีผิวก่อน ประตูสองข้างสม่ำเสมอกันสีไม่โดดสีไม่เพี้ยนนะฮะแสดงว่าสีเดิมครับ แล้วก็มาเช็คกันต่อนะฮะในส่วนล้อแม็กหลังซ้ายนะสภาพสวยนะยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเพราะว่าเป็นยางปี 22 มาเริ่มแตกลายงานแล้วนะฮะ คือก่อนที่เราจะส่งรถไปเนี่ยเดี๋ยวเราคันนี้จะเอาไปปรับสภาพแล้วก็ ไปเช็ค QC นะฮะระบบต่างๆให้นะพวกช่วงล่างต่างๆนะมั่นใจได้รถมือ 2 สภาพดีไปใช้งานแน่นอนแล้วก็ เราคัดมาให้เกรด A แล้วนะครับผมนะฮะนะครับสติกเกอร์เดิมนะอย่างที่ผมบอกไปจะมีกันล็อกเด็กนะฮะ ที่วางแขนก็วัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีสภาพสวยไม่มีช้ำครับ ซอกประตูครับน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะนะฮะมาร์คสีอยู่ครบ โรงงานเลยนะครับคันนี้นะก็ประตูซ้ายด้านหลังก็ไม่ได้มีรอยไขรอยแกะซ่อมไปนะครับ ถัดมามาดูกันต่อในส่วนของแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ นะสังเกตดูตรงรอยอาร์คเดิมโรงงานตัวนี้เดิมๆนะครับไม่ได้มีรอยทำสีหรือว่ารอยพ่นสีทำมานะครับผมที่วางแขนก็วัสดุหนังบุนุ่มสภาพสวยไม่มีช้ำนะฮะรถใช้งานแค่ 90,000 โลนะฮะเป็นรถผู้บริหารใช้มือเดียวนะฮะ ก็สังเกตการนั่งได้นะฮะซอกเดิมครับ นะจะยุบเฉพาะฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยผู้บริหารมักจะนั่งฝั่งนี้แล้วก็คนขับนั่งฝั่งนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผม นะครับซอกเดิมครับไม่มีรอยไขรอยแกะ หัวน็อตยังคมยังสวย อันนี้คือสติกเกอร์แผ่นเพจเดิมเลยนะครับผมนะฮะไม่ได้มีรอยพ่นทรงพ่นสีหรือว่ารอยสาดสีใดๆมานะครับ โดยรวมคันนี้บอกได้เลยว่าสวยน่าใช้ครับสำหรับใครที่แบบว่า กำลังตามหานะครับรถที่เป็นระบบไฮบริดนะครับผมได้ปี 20 ปีก็ไม่ได้ลึกนะฮะแล้วก็ความอึดถึกทนเนี่ยของ Altis เนี่ยมีให้แน่นอนนะฮะมาเดี๋ยวถัดมาพาไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูสภาพห้องเครื่องนะครับสำหรับห้องเครื่องไฮบริดนะฮะตัวนี้ก็สวยนะไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆเลยนะครับแล้วก็เครื่องก็ไม่ได้ผ่านการแกะซ่อมมานะครับสังเกตตัวหัวน็อตนะฮะตรงจุดเครื่องนะครับไม่ได้มีรอยไขรอยแกะซ่อมหนักมานะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะฮะก็เปลี่ยนล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคมปี 67 ที่ผ่านมานะฮะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวให้ทีมช่างของเราเช็คค่าแบตให้ทีหนึ่งนะฮะถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่อีกนะครับผมส่วนเรื่องของเหลวต่างๆเดี๋ยวดูแลตรวจสอบตรวจเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ ดูโครงสร้างหลักของตัวรถ เนี่ยอันนี้คือปั๊ม R1 เดิมโรงงานอยู่ครบ จุดน็อตยึดนะครับสำหรับคานหน้าแล้วก็ขวาไม่มีรอยไขแกะซ่อมนะสำหรับ หน้ากับซ้ายไม่มีรอยไขรอยแกะนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีปั๊มนะปั๊มเดิมๆนะเป็นปั๊ม 1L นะฮะจะเหมือนฝั่ง R1 ฝั่งนู้นนะครับ โช้คไม่ได้มีการโหลดเตี้ยหรือว่านำไปตัดต่อมาเบ้าโช้คเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามนะครับ ซอกด้านในนะฮะน็อตไม่มีรอยไขนะฮะแต่ฝากระโปรงนะฮะรู้สึกว่าจะมีรอยแกะซ่อมทำสีมาเพราะว่าสังเกตหัวน็อตมีรอยไขนะฮะแต่ว่าทำสีที่นี้ไม่ได้ทำสีจากการชนนะผมว่าเขาทำสีจากสะเก็ดหินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคันนี้ก็ผมก็ต้องไปทำสีสะเก็ดหินด้านหน้าให้นะฝากระโปรงซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ โอกาสที่รถจะเจอสะเก็ดหินเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ปั๊มโตโยต้าตรงนี้ชัดเจนผ่านการความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ นะครับแต่ว่าจุดสำคัญคือซอกด้านในไม่ควรแกะถ้ารถไม่ได้มีการชนหรือว่าอุบัติเหตุกระแทกจากด้านข้างมาเขาไม่แกะซ่อมครับ อันนี้คือโช้คเม็ดอาร์ตอยู่ครบสวยงามนะครับนี่นะตรงไปตรงมาก็บอกว่าแกะซ่อมมันตรงไหนซ่อมแกะก็บอกว่าซ่อมนะครับนะฮะไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนนะฮะผ่านการความร้อนก็สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะฮะรวมถึงจุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถนะฮะยังคงแนบสนิทเรียบเนียนไม่ได้มีรอยแกะเกาไม่ได้มีรอยทำทรงทำสีใดๆมานะฮะ รอยอาร์คเดิมๆโรงงานอยู่ครบๆแล้วก็สังเกตตามรูระบายความร้อนพวกนี้นะครับ ก็ยังคมยังสวยนะครับรถก็ไม่ได้มีการกระแทกตรงฝากระโปรงจนเสียรูปแต่อย่างใดนะครับผมก็ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะฮะเบื้องต้นหลักๆก็ ต้องมีการสปา นะภายนอกภายในหมดอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจจะมีเก็บงานตรงฝากระโปรงบ้างแล้วก็ส่วนตัวยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับผมกับเจ้าตัว Toyota Altis 1.8 MID นะฮะปี 2020 ได้เป็นตัวรองท็อป ออปชั่นถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะฮะราคา 559,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ก็จะผ่อนเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ประมาณ 9,500 บาทครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปนะฮะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ ID ก็ anan/b 3 ตัวนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ